ถึงแล้ว คันแรก น้ำฝนค่ะ น้ำฝน แต่ไม่รู้ว่าจะเทตรงไหน ต้องรอดู
อากาศร้อนจัด ล่าสุดมีไปพังไปแล้วหนึ่งคันนะคะ เจ้าของคันนี้นะคะ
อ่ะ
แอร์พัง
นั่งทำหน้า
ญี่ปุ่นพี่น้อง มันร้อนแฮงหลาย
อันนี้ก็มาแล้วค่ะ เริ่มมาเรื่อยๆ แต่ว่าร้อนเกินนะคะ คนก็เลยเริ่มทยอยเข้ามาด้านในกันแล้ว ก็ขบวน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็รถแห่นะคะ มงคลซาวด์เข้ามาข้างในละ อันนี้ก็จะเป็นข้างในบริเวณวัดนะคะ เตรียม เอา เดี๋ยวเราจะไปดูกัน กำลังจะบอกว่าให้ไปขับซาเล้งมาจอดตรงนี้เลย ไป น่าไปขับรถกล้วยมาไปเร็ว มาขาย แป๊บนึงจ้ะ แป๊บนึง ดูเสีย <laughs> สิบ่พ่อแล้ว บ่ได้กินผู้เดียวเด้เสีย บ่ได้กินผู้เดียวเด้ กินสองคนเลยเด้ แมน นี่รถกล้วยอยู่นี่
ว่ามันเดินอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวก็เดินเจอเองแหละ
เฮ้ย นั่นเอา
นี่น้องเรา
มีแล้ว
จักเดือนแล้ว
2 เดือน
โอ้ดีใจด้วยครับ
ครับผม
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ยังพันได้ฮู
เดี๋ยวจูเนียร์มาแล้ว
รุ่นอยู่
ท้องค่ะท้องคู่กับช้าง แต่เขาจะคลอด
ผมสังเกตตั้งตอนนั้นแล้วตอนที่เราไปขับรถวิบากอ่ะ
แม่นบ่
ปอง
แม่น
ของท่าน
มาไกล
นะครับเข้าสู่บริเวณวัดสามโคของเรา
กล้วยกล้วยกล้วยเอากล้วยไปขายให้แน่
เบ้ได้ครับผม
ครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่
ดูควาน
ผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจบุญ นะครับเสียสละ ทรัพย์สินเอง นะครับจาก ทรัพย์สินของมีค่า เพื่อมาเป็น ทรัพย์ที่ฝากไว้กับวัดสามโค ที่ฝากไว้กับ
ได้ซื้อเลย สวัสดีค่ะ
เป็นเสบียงเป็นต้นทุน นำ
3 หวี 100
ของพวกเรา ไปทุกภพทุกชาติ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุบาสกอุบาสิกาที่
ไปเบิ่งรถติดก่อน บ่ติดแล้วหลอกมาแล้ว
นะครับก็จะเห็นวัดสาม
นี่อันนี้ก็ เจ๊บุญเจ๊บุญเจ๊บุญก็ดูเอากล้วย
มีกำแพงเป็นรั้วรอบขอบชิด
เจแอมก็มานะคะนู่น นี่ก็เตรียมพื้นที่กันอยู่
ไม่ว่าท่าน
มงคลสาวกับน้องเนท
เอง นะครับก็มีโอกาสแล้ว ที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศล เพื่อจะเป็นเสบียงต้นทุน ยังถวายบิณฑบาต ก็
พากันลุ้นนะคะหารางวัลที่1กันอยู่
ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจเอ็ม น้ำฝน
ไป
เสียท็อปนะนุ่น
ขอพรจาก
ไม่ได้ไปไหนดอกวันนี้นั่นลุ้นอยู่ตรงนี้แหละ
อุโบสถ ที่บุญรอด จากวัดสามโคของเรา
มันก็ไม่แน่นะเอาจริง
ว่ามีความ
เอาจริง
มันเยอะขนาดนี้
เอาอีหลี
ถ้ามันไม่ถูกก็คือซวยนะ
หมดแผงก็ไม่ใช่ว่าจะถูกนะ
มาอีกแล้ว
หมดแผงก็ไม่ใช่ว่าจะถูกจะบอกว่าเคยซื้อแล้ว
วันนี้เพิ่นจะมีกลวิธีอีกเพิ่นจะบอกว่านี่ตัวที่ผมมักจะได้ถุงกระเป๋ามานี่
จกออกมาอีก
ผมจะแบ่งให้เอาอีก
เอาอีก
<laughs>
มันจะมีกลวิธีเหมือนกันดิผมมักตัวนี้ถามมาเสีย
อันนี้ข่อยเลี้ยวไว้เขาเลี้ยวไว้เจ้าวันนี้
เด้อข่อยมักตัวนี้ข่อยเก็บไว้เนี่ยขันมักอีหลีบ่ไม่คนเบิ่งนี่
ตาจกกันเลย
นั่น
ไม่ก็ได้ถือตัวเจ้าของหกหกชื่อตอน
น้ำฝนต้องเอาหัวเก่า เดี๋ยวไอ้บอกให้มันเป็นเด็ก
โอ้หกเก้า
หกเก้าอยู่นี่ หกเก้าอยู่นี่ว่าสัตว์ โอ้ได้นะหัวเก่า
เป็นไหนบัดนี้หกเก่า
คนมาบ่ทันเคยใส่ทานี่อยู่ว่าซั่นว่า เอามาก็ได้แจกจ่ายน้ำกลุ่มนี่ก็ได้บ่ไปเผยแพร่ดอก เอากินเขาได้อยู่ติ เดี๋ยว
เดี๋ยวน้องช้างกินข้าวเด้อบัดนี้ กินได้ จักรี เดี๋ยวพี่จักรี
เห็นฟันเขาไหมอ่ะ
เอาของใบกล้วยเอาของใบกล้วย
เอาเข้าใบกล้วย
แต่คนยังเสียบเนาะ
เอา อันนี้ไม่ใบเดี๋ยว
เดี๋ยวรอบยันเขาเลย ให้เพิ่นกินหลายบ่จ้ะ
ยังเหลือนะยังเหลือนะกล้วยอ่ะ ไม่ต้องมอง
กล้องหนึ่งเลย
นั่นน่ะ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 ในถุงอ่ะยังเหลือนะ <laughs> ซื้อได้ซื้อได้ยังเหลือ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเราจะยุให้หนุ่มมอนซื้อกล้วยเด้อ ยังไม่ซื้อเลยเนี่ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เรายุให้หนุ่มมอนซื้อกล้วยก่อน นู่นไปยืน
กินอ้อยหลังโอ้ว่ะ พี่เยีย
ทำอะไรเนี่ย เฮ็ดอิหยังวะหัน
เฮ็ดอีหยังวะงั้น
เสียงอิหยัง
คนหรือช้างที่ตกใจ เสียท็อป
ตีหัวช่างเอียวเลย
เบิ่งประเหตุตา โอ้
ให้คนนำ ให้คนนำคน
เอาทำให้ดูที่ถ้าเกี่ยวสอนให้ดูหน่อยสูง
เราไปข้ามข้างล่างได้ดูกันนะ
ลอดท้องได้ นั่นไงลอดอันพ่อทองคำอ่ะ
รับทองไงคุณ
ลอดช้างงาใช่ต้องไหว้ขัน
ถ้าใครร้องพวกเด็กน้อยอะไรนะเขาจะให้ร้อง
พี่ท็อปจะขี่ช้าง เฮ้ย พี่ท็อปเดี๋ยวหูขาด ช้างหนักช้างหนัก